สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์แห่งชาตินะครับ Happy Friday นะครับ มาดูกันนะครับ ท้องถนนในวันศุกร์แห่งชาติจะเป็นอย่างไร หลังจากเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปแล้วนะครับ ผู้คนก็กลับคืนสู่สภาพเดิมในชีวิตในเมืองใหญ่นะครับ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองโคราชหรือว่าเมืองย่าโมนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการคือจังหวัดนครราชสีมาครับ สมัยก่อนบริเวณแถวนี้น่าจะเป็นท้องทุ่งนะครับ หรือเป็นทุ่งนาสวนผักนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ พื้นที่แถวนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็มีห้างสรรพสินค้า มีโรงแรม มีหอพัก และมีสถาบันการศึกษานะครับ ด้านหลังเป็นหอพักนะครับ เปลี่ยนจากทุ่งนา สวนผักกลายเป็นที่อยู่อาศัยแต่ก็ยังมีคลองอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าแดดแรงอยู่นะครับในช่วงบ่าย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ เรามาดูตอนจบนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร มาลุ้นกันวันนี้ว่ามีเมฆมากขนาดนี้ ฝนจะตกไหม ดูให้จบคลิปนะครับ ติดตามไปดูบรรยากาศเลยครับ เชิญครับผม บ่ายสามโมงครับ ฝนตกแล้วครับ วันศุกร์แห่งชาติเย็นสบายเลย